สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ น้องตู่นะคะ จะพามาชม มะนาวไร้เม็ดที่ปลูกไว้นะคะ ดกมาก พอดีใส่ปุ๋ยไปนะคะ ฝนตกมาพอดีนะคะ ลูกเล็กๆนะคะ ใส่ส้มตำอร่อยหอม นะคะ สักพักหนึ่งกิ่งตอนก็จะนะคะ ออกทำจำหน่ายนะคะ ก็ กิ่งละร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สั่งจองมาได้ที่ น้องตู่อินทผลัมนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก หก เก้า สี่ หก สาม นะคะ ก็จะมีมะขามเปรี้ยวยักษ์เหมือนเดิมนะคะ ก็ก็ มะขามหวานนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีอินทผลัมนะคะ หลายไซส์ด้วยนะคะ มีราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยบาท สองสามร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวนะคะ นะคะ ลูกจะไม่ใหญ่มากนะคะ พวกนี้นะคะ เปลือกบางนะคะ ก็จะดกนะคะ อันนี้น้องตู่ปลูกไว้นะคะ ต้นนี้น่าจะประมาณเกินห้าปีนะคะ อันนี้จะจะไม่ค่อยมีเม็ดนะคะ ไม่มีเม็ดเลยนะคะ เปลือกก็จะบางน้ำจะเยอะมากนะคะ เวลาใส่ส้มตำนี่จะพอดีแล้วก็หอมนะคะ ดกมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ชม ถ้าสนใจจะสั่งจองพันธุ์นะคะ ก็โทรมาได้นะคะ ที่น้องตู่นะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าหกหก เก้าสี่หกสาม นะคะ ถ้าเป็นมะนาวนะคะ จะเป็นกิ่งตอนนะคะ กิ่งละร้อยห้าสิบนะคะ สำหรับพันธุ์นี้นะคะ เปลือกจะหอมนะคะ จะไม่ จะไม่ ถ้าเป็นภาษาบ้านนอกก็คือมันจะบ่ขิวนะคะ เวลาใส่ส้มตำมันจะอร่อยหอม